ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะคะ
อ่ะสวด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 
หมายเลข2เพลงยังก่อปลาปลาปลาลอยน้ำ <laughs> นะคะ นะคะท่านประธานจะเป็นผู้มอบสายสะพาย โอ้ยเกิดมากกับว่าเคยใส่ยักเทียได้สายสะพายกัน สิได้ประกวดหยังน้ำเพลินบ่นอปีหน้าประกวดหยังนอพอจาน ให้น้องปอประกวดน้ำนะฮะ ปลาเป้า
เข็มกัดบ่มี
ก็สิบ่เขาเป้าอีกแล้ว
ปลาก็เป็นไปบ่ได้
นะคะมอบสายสะพายให้หมายเลข2นะคะ
มันถึงไปบ่ เออ
มันถือทางบ่ มันถือไปบ่พัน <laughs> มันกระถือไปอยู่หลำยังมาถือทาง <laughs> เบี่ยงขวานะคะ สวยด้วยนะคะปลาป้อมตัวนี้สวยด้วย ลีลาดิดด้วย ความสามารถนี่โอ้ย เกินขาด เอาตัวหนังสือไปด้านหน้าค่ะ ใส่ซอยกันอยู่3 คนบุญได้นั่น ยิ้มสวยๆถ่ายภาพด้วยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับรางวัลขวัญใจมหาชนธิดาปลาป้อมค่ะ หมายเลข2นะคะ ต่อไปนะคะ บ้านได้บอกหมายเลขอื่นดิเอารางวัลชมเชยสักคน ผลการประกวดรางวัลชมเชยในการประกวดธิดาปลาป้อมได้แก่
บัดนั่งนพมาศบ่มีดนตรีจังสี่บัดธิดาปลาป้อมคือมี
ธิดาปลาป้อมหมายเลข4และธิดาปลาป้อมหมายเลข5ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะอันนี้ชนะใจบักขนาดด้วยนี่เดี๋ยวย่ำรับรางวัลกับยะสลับคือบ้านคือเมี่ยงเขาเด้ เออเป็นหยังบ่ดิ
สมไหวว่าพ่ออยู่ดอก
<laughs> สมไหวมาพออยู่ดอกพะนะ เอาไว้สวยๆนะคะ ยิ้มสวยๆถ่ายภาพด้วยค่ะยิ่งเขียวนะแม่ บ่อยไปยิ่งเขียวหุบปุ๊บปุ่น แล้วค่ะแล้วก็ตามด้วยธิดาปลาป้อมขาดสารอาหาร เงียนหงายตายขึ้นนะโหลดค้นมือนี่โอ้ยเนาะจะเป็นได้บุญหลายสมุเจ้าสองคน แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านนิพนธ์ศรีสุขค่ะที่ให้เกียรตินะคะในการมอบรางวัลให้กับธิดาปลาป้อมค่ะและโอกาสต่อไปนะคะเป็นการมอบรางวัลนะคะ ตั้งแต่อันดับ1อันดับ2และอันดับ3นะคะ ผลการประกวดธิดาปลาป้อมอันดับ 3 ได้แก่ ธิดาปลาป้อมหมายเลข 3 ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้น้องแป้งด้วยค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผอ.รพสต.นะคะคุณหมอทิวาพิมพ์บุตรค่ะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้น้องแป้งค่ะ ลีลาของเธอก็ไม่น้อยหน้ากว่าใครอย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะท่านผอ. <laughs> เอา1 2 3ให้เสร็จเลยค่ะนะคะรางวัลชนะเลิศอันดับ 2ในการประกวดธิดาปาป้อมได้แก่ เอาว่าเป็นน้องปอบวกผิด น้องปอเบ้าผิดป่ะนี่ ว่างหันเบอร์ใดกว่าฮืออันดับ 2นี่อย่างสี่แล้วเอาไม่ได้อาจารย์ ผลการประกวดธิดาปาป้อมอันดับ 3ได้แก่ ธิดาปลาป้อมหมายเลข 1ค่ะ จังสี่แล้วปอระเบิดระเบิดได้ดึกมา เมื่อได้นอนหลายมือแล้วมันเป็นจังสี่ นะคะ เรียนเชิญท่านผอ.รพสต.คุณหมอทิวาพิมพ์บุตรเหมือนเดิมนะคะไม่ให้ท่านลงเวทีค่ะ ขอบคุณค่ะ และรางวัลชนะเลิศในการประกวดธิดาปลาป้อมประจำปีพ.ศ. 2558 ได้แก่ ธิดาปลาป้อมหมายเลข 2ค่ะ นะคะเธอชนะใจทั้งคณะกรรมการทั้งความสามารถพิเศษทั้งเป็นขวัญใจประชาชนด้วยนะคะ แล้วก็ ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญอันแม่พญาปาปอมนะคะผู้จะมอบตำแหน่งให้อีกคนหนึ่ง <laughs> นะคะผู้รักษาตำแหน่งมาหลายปีตั้งแต่พ.ศ. 50พนาเมนบ่ปะ เมียนเพิ่นให้บ่ม่องกุดนะม่องกุดให้เขาบ่นะ ให้ <laughs> โอ้ ใจเสียงไห้คือเป็นแต่บ่อยากไห้เถียว โอ้สิขึ้นให้อยู่ เจ็บปล่อยคือหัวแห้งเดียวได้ยินจะว่าออกไหม นะคะ ร่วมถ่ายภาพนะคะเป็นเกียรติด้วยกันแล้วกันสำหรับการประกวดธิดาป่าป้อมสำหรับค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณพี่น้องบันไก่บันไก่นะคะที่นางไห่เป็นกำลังแรงใจและก็มาเที่ยวงานในงานนมัสการหลวงปู่ถาวรออกพรรษาไหลเรือไฟแข่งเรือยาวประจำปีพ.ศ. 2558สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ
เจ้าคือสิตกข้าวว่าบ้านกูเวียนไฟดับ ไฟนี่ได้เอาหมอแบบย่องหาเสียผ้านี่ก็ได้อันนี้มา ยี่หลีได้ใส่อีเกิงของเวียนเดี๋ยวนี้ บ่ หมอมันยศกันนามันยศตกลงไปเลย อาศัยอีเกิงของเวียน
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะให้เป็นกำลังแรงใจนะคะ
ฉลองได้ฉลองได้อยู่คุ้มเดียวกันมาดิได้เครื่องเสียงจุดเดียวเลย
ฉลองเลย
เอาปันมาเกี่ยวแล้วฉลองเขาเนาะ
เขามีคะแนนกองเลือด
นะคะยังสีเหลียวโรเวอร์โรเวิร์ดอีหลีดิ